ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะ ในหนังสืออริยวินัย จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเล่มที่ 11 หน้าที่ 91 ข้อ 55 เรื่องพวกเธอมีชาติต่างกัน มีโคตรต่างกัน วาเสฏฐะ พวกเธอแล มีชาติต่างกัน มีนามต่างกัน มีโคตรต่างกัน มีสกุลต่างกัน ออกบวชจากเรือน เป็นผู้ไม่หวังเกี่ยวข้องด้วยเรือนแล้ว เมื่อถูกเขาถามว่าพวกท่านเป็นใคร ดังนี้ พวกเธอก็ปฏิญญาณว่า เราทั้งหลายเป็นสมณะสักยะ ปุติยะ ดังนี้ อันหนึ่ง ศรัทธาของผู้ใดแลตั้งมั่นในตถาคต ฝังลงรากแล้ว ดำรงอยู่ได้มั่นคง อันสมณะ พราหมณ์ เทพ มาร พรหม หรือใครๆในโลก ไม่ชักนำไปทางอื่นได้ ผู้นั้นควรที่จะกล่าวอย่างนี้ว่า เราเป็นบุตร เป็นโอรส เกิดจากพระโอษฐ์ของพระผู้มีพระภาคเจ้า เกิดโดยธรรม เนรมิตโดยธรรม เป็นทายาทโดยธรรม ดังนี้